Hello，大家好，欢迎大家来到第三季的跟杨老师学中文播客，我是杨丽群。这季的中文课是专门为初级和中级学习汉语的听众朋友们设计的。初级课程是每周六更新一次，而中级课程是每周日更新一次。 สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่เรียนจีนกับหยางเราซื้อพอดแคสต์ซีซั่น3แล้วค่ะดิชันหยางลี่ฉินมาพบกับทุกท่านเช่นเคยนะคะบทเรียนภาษาจีนของซีซั่นนี้ได้ถูกออกแบบมาเพื่อเพื่อนผู้ฟังทุกท่านที่เรียนจีนในระดับต้นและระดับกลางค่ะโดยทุกๆวันเสาร์นะคะจะเป็นบทเรียนสําหรับผู้เรียนระดับต้นและทุกๆวันอาทิตย์จะเป็นบทเรียนสําหรับผู้เรียนในระดับกลางค่ะ บทเรียนในวันอาทิตย์นะคะเป็นระดับกลางค่ะคำศัพท์ในวันนี้คือคําว่าเจียแปลว่าบ้านหรือว่าครอบครัวค่ะเจียบ้านหรือครอบครัวพินอินเขียนว่า j i A นะคะเคือพยัญชนะสระผสมก็คือ I กับ A นะคะเป็นเสียง e กับอารผสมกันค่ะเอ e นะคะออกเสียงว่าเ e อียเจ เสียงที่หนึ่งนะคะวันทันยุคจะวางไว้เหนือสระเอค่ะทีนี้เรามาดูคำศัพท์เพิ่มเติมที่มีคำว่าเจียพร้อมตัวอย่างประโยคกันค่ะคำแรกก็คือคำว่าเจียนะคะแปลว่าบ้านหรือว่าครอบครัวค่ะไปดูตัวอย่างประโยคกันนะคะน,คน,น,นี่คือบ้านของฉันนี่คือบ้านของฉันค่ะไปดูคำที่สองที่มีคำว่าเจียค่ะ j i ียถิงหมายถึงครอบครัวนะคะ j จียถิงไปดูตัวอย่างประโยคนะคะท่าใจ a ตันชินจียถิงจังต้าเตอท่าจตันชินจียถิงจังต้าเตอตันชินก็หมายถึงเดี่ยวนะคะก็คือเป็นครอบครัวที่มีพ่อหรือว่ามีแม่เลี้ยงเดี่ยวนั่นเองค่ะท่าใจ้ a ตันชินเจียถิงจังต้าเตอเธอเติบโตในครอบครัวพ่อแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะ ต่อกันที่คำที่3นะคะเจียหลี่เหยียนหรือว่าเจียเหยียนสั้นๆนะคะหมายถึงสมาชิกครอบครัวค่ะเจียหลีเหหล่เหยียนเจียเหยียนสมาชิกครอบครัวไปดูตัวอย่างประโยคนะคะหนีเจียเหยียนคุยโถงยี่หนีตัดสินใจไหมหนีเจียเหยีนคุยถงยีนน่หนีตัดสินใจไหมคนในครอบครัวคุณจะเห็นด้วยกับการตัดสินใจของคุณไหมไปดูคำที่4กันต่อนะคะ ชิงเจียชิงเจียคำนี้ออกเสียงชิงนะคะตัวอ,อักษรน,นี้อ่านได้ทั้งชินและก็ชิงนะคะในที่นี้นะคะชิงเจียหมายถึงคนในครอบครัวที่มาจากการแต่งงานด้วยกันนะคะนะคะเป็นเป็นญาติที่ได้จากการอาเป็นญาติกันเนื่องจากว่าเราแต่งงานกันนะคะเขาเรียกว่าชิงเจียไปดูตัวอย่างประโยคนะคะจะได้เข้าใจเยอะขึ้นค่ะถ้าจะชิงเจียหมู 把她当做亲女儿对待的，她的亲家母把她当做亲女儿对待的。ชิงเจียหมู่ก็หมายถึงแม่ของสามีนั่นเองนะคะทาตัวที่นี้เป็นทาผู้หญิงค่ะเพราะฉะนั้นชิงเจียหมู่ก็คือแม่แม่ของสามีค่ะแต่ถ้าเป็นทาผู้ชายนะคะชิงเจียหมู่ก็จะหมายถึงแม่ยายก็ได้นะคะ ชิงเจียหมู่ก็คือแม่ที่ได้รับที่วิมาจากการแต่งงานนั่นเองนะคะทาเตชิงเจียหมู่ป่าทาตั้งจวดชิ่นหนอิออตุ้ยใต้ตอแม่สามีนะคะปฏิบัติต่อเธอเหมือนกับลูกสาวของตัวเองเลยค่ะไปดูคําต่อไปนะคะจวนเจียจวนเจียมีคําว่าเจียอีกแล้วค่ะแต่จวนเจียในที่นี้ไม่เกี่ยวกับบ้านหรือว่าครอบครัวเลยนะคะจวนเจียตัวนี้หมายถึงผู้เชี่ยวชาญค่ะ ดูตัวอย่างประโยคนะคะววพวกเราควรจะเชิญผู้เชี่ยวชาญมาช่วยดูคำสุดท้ายของวันนี้นะคะคำว่ากัวเจยกัวเจยก็ไม่ได้เกี่ยวกับบ้านหรือว่าครอบครัวนะคะกัวเจยหมายถึงประเทศค่ะดูตัวอย่างประโยคกันค่ะไทยกัวสุยตงหนานยา่าตึกกัวเจย ไทยกัวสุย,ยต้ตงนานยาตะกัวเจียประเทศไทยจัดอยู่ในประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะจบแล้วนะคะบทเรียนวันนี้เป็นบทเรียนแรกสำหรับผู้เรียนในระดับกลางในเรียนจริงกับยังเหล่าสื่อซีซันสานี้ค่ะทีนี้มาทบทวนบทเรียนวันนี้พร้อมฝึกอ่านคำศัพท์และประโยคตามเหล่าซือนะคะเจียเจียเจีย บ้านหรือว่าครอบครัว这是我的家。这是我的家。คำที่สองนะคะ j จ้าถิงจ้าถิงจ้ถิงหมายถึงครอบครัวค่ะเขาในต้นชินจถิ่งต大得เขาในต้นชินจาถิ่ง大得 คำที่3ามนะคะเหติินญาติคนเหตินหรือว่าย家人家人家人ทั้งสองคำนี้นะคะหมายถึงสมาชิกครอบครัวค่ะตัวอย่างนะคะ你家人会同意 o n 决定吗你家人会同意你的决定吗 ดูคำที่สี่ต่อค่ะชิงเจียชิงเจียชิงเจียคนในครอบครัวค่ะเจียตัวนี้จะออกเสียงเบาก็ได้นะคะชิงเจียชิงเจียคนในครอบครัวจากการแต่งงานค่ะชิงเจียตัวอย่างค่ะท่าแต่ชิงเจียหมูป่าท่าตั้งจใวชิงลูกสาวตัวนต,ต้ตเป็นลูกสาวของจ่อหมู 把他当作亲女儿对待的。第五个，专家，专家，专家，不消散哈。我们应该请专家来帮忙。我们应该请专家来帮忙。 และคำสุดท้ายค่ะัวัเจยกัวเจยกัวเจียหมายถึงประเทศค่ะไทย,ยตนา,นาต属ก,ก,นนก,กัวเจียไทย国属于东南亚的ต家การจากกันนะคะมาท่องสโลแกนของรายการเรียนจีนกับหยางเราซื้อกันค่ะ 我学习，我聪明，我快乐，耶！ฉันเรียนฉันฉลาดฉันมีความสุขเย้今天的播客就到这了，感谢大家收听，下次再见。ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ。